สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันพุธที่ ห้า มีนาปี สองห้า ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ตหนึ่งร้อย กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เซ็ตเราบวกเขียวขึ้นมา ยี่สิบเก้า จุดค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้หลุดมาทำ new low เนาะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม จุด แต่วันนี้ก็บวกเขียวมาแตะแนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อย จุดที่เคยเป็นแนวรับ worst case ของเรานะคะ แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปค่ะ ถ้ายังมาไม่ถึงแบบโอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อย จุดขึ้นไปได้เนี่ย รอลุ้นนะคะเรายังมีแกลบให้ลงต่อขยับแนวรับของเราลงมาอยู่ที่ หนึ่งพัน จุดโซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าเซตเราจะลงมาทำ new low ต่อเนาะ คือหลายด่านมากๆ ถ้าเซตจะวิ่งต่อนะคะ ก่อนที่จะไปเซตร้อยค่ะ ขอพาทุกคนมาอัปเดต ดี อาร์ ที่ underlying กับตลาดหุ้นต่างประเทศสักหน่อย ใช่ว่าตลาดหุ้นไทยเราจะโดนเทอย่างเดียว อย่างตลาดหุ้นอเมริกาก็ยังชะลอนะ โดยเฉพาะหุ้นนางฟ้าทั้งเจ็ดนะคะ ที่ยังโดนเทอยู่เนาะ ขอเริ่มต้นด้วย เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ที่ underlying กับดัชนี NASDAQ เมื่อคืนนี้ หุ้นเทคหลายๆตัวก็โดนเทลงมาเช่นเดียวกันนะคะ Tesla นี้ก็ลงมาเยอะมากนะ จาก สี่ร้อย ยู เอส ดี ลงมาแต่อยู่โซนประมาณ สองร้อย กว่า ยู เอส ดี อ่ะ นี่แหละเวลาเขาวิ่งเขาวิ่งแรง แต่เวลาเขาร่วงเขาก็ร่วงแรงเหมือนกันนะคะ รอบนี้ไม่ผ่านด่าน สิบเก้าบาทสี่สิบ ขึ้นไปได้ค่ะ หลุดมาแล้ววันนี้ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ แนวรับสำคัญของเรา สิบแปด บาทโซนนี้ ยินดีมากๆ ถ้าจะลงมารับเรา สิบห้าบาทแปดสิบ ถึง สิบหก บาทต้นๆนะคะ แต่ถ้าจะไปต่อนะคะ เขาก็จะไม่หลุด สิบแปด บาทลงมา แล้วก็มาทดสอบระดับแนวต้านที่ สิบเก้าบาทสี่สิบ สตางค์ next station แนวต้านถัดไปก็คือ ยี่สิบบาทห้าสิบ โซนนี้ แต่ในรอบนี้เรายินดีนะ ถ้ายังจะลงมารับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอตามด้วยตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้ก็ underlying กับตลาดหุ้นอเมริกาเช่นเดียวกันค่ะทุกคน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนาะ ตอนที่เขาเข้ามาในตลาดแรกๆเนี่ย อยู่โซนประมาณ สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ ถึง ยี่สิบ บาท แล้วก็ย่อมาแตะอยู่ที่ สิบเก้าบาทสี่สิบ วิ่งพรวดมาถึงโซนนี้เลย ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบ นะคะ ชะลออยู่โซนเนี้ยไม่นานค่ะทุกคน แล้วก็ลงมาทดสอบระดับแนวรับที่ ยี่สิบบาทสามสิบ สามสี่ รอบอ่ะ ก่อนที่จะไปต่อแต่ไปไม่ได้ค่ะ เลยโดนเทลงมาในวันนี้ สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะคะ แหย่ขามาแล้วค่ะ และเรายินดีมากๆ ถ้าจะหลุด สิบเก้า บาทโซนนี้ ลงมารับเราโซนประมาณ สิบเจ็ด บาทปลายๆถึง สิบแปด บาทต้นๆ สำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ศูนย์หนึ่ง ที่ underlying กับตลาดหุ้นเมกานะคะ แล้วก็ ดี อาร์ อีกตัวที่เราจับตาดูอยู่นะคะ เอส ไอ เอ หนึ่งเก้า ที่ underlying กับ สิงคโปร์ แอร์ไลน์นะคะ ก่อนหน้านั้นลงมาแตะโซนนี้ สิบห้าบาทหกสิบ สิบหก บาทต้นๆ แล้วก็มีแรงซื้อกลับแตะแนวต้านที่ สิบเจ็ด บาทแล้วนะคะ ที่เคยเป็นแนวต้านเดิมด้วยในอดีตที่ผ่านมาสังเกตดูนะคะ ถ้าผ่านรอบนี้ขึ้นไปได้เนี่ย next station ก็คือ สิบแปด บาท แล้วก็ สิบเก้า บาทโซนนี้ค่ะ สำหรับ เอส ไอ เอ หนึ่งเก้า แต่ถ้าผ่านไปไม่ไหว ก็จะลงมาชะลอที่เดิม สิบหก บาทต้นๆ โซนนี้นะคะ ลุ้นอยู่ว่าจะไปต่ออีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า เพราะว่ารอบนี้เขาไม่ลงมาทำนิวโลนะคะ ที่แหย่ขาลงมาค่ะ ส่วน เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ค่ะ หลังจากวันนี้แหย่ขามาเหมือนกันเนาะ สิบเก้า บาทนะคะ แต่ก็มาปิดอยู่ที่ ยี่สิบ บาทได้ค่ะ ยังเกาะอยู่โซนแนวรับสำคัญโซนนี้อยู่ในช่วงที่เขาเข้ามาในตลาดแรกๆ ยี่สิบ บาทต้นๆ Next Station แนวต้านถัดไปก็คือ ยี่สิบสองบาทห้าสิบ โซนนี้จะไปต่อมาแตะถึง ยี่สิบสี่ บาท แล้วก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาท ด่านหินอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะคะ สังเกตดูรอบนี้คือด่านหินนะ แนวต้านรอบนี้ถ้าไปต่อไม่ไหวก็ลงมาที่เดิม ยี่สิบ บาทโซนนี้นะคะ แต่อย่าให้หลุด ยี่สิบ บาทนะ หลุดมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่ในช่วงนี้ค่ะ สิบแปด บาทต้นๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อบนดัชนีเซ็ตร้อยของเราบ้างนะคะ มี sector ไหนบ้างที่บวกเขียวมาพร้อมกับตลาด ยี่สิบเก้า จุดบ้างวันนี้นะคะ เซตเราเนี่ยบวกเขียวขึ้นมาแต่ว่าหุ้นใหญ่หลายๆตัวถึงแม้ว่าจะบวกเขียวแต่ก็ไม่ได้บวกเยอะนะ ยกเว้นบางตัวบาง sector เนาะ อย่าง ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะ บวกเขียวมาก็จริง แต่ว่าไม่ได้บวกแรงเท่าไหร่ สามบาทห้าสิบสอง สตางค์ วี จี ไอ ก็บวกมานิดหน่อยนะคะ รวมถึง ที ยู ด้วย ที ที บี ค่ะ บวกมานิดนึงเช่นเดียวกัน แตะแนวต้านที่ สอง บาท ส่วน True ค่ะ วันนี้ก็บวกมานิดหน่อย ที โอ พี ค่ะ หลังจากที่โดนเทลงมาเกาะอยู่โซนนี้เนาะ ยี่สิบสอง บาท วันนี้วิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านเล็กๆของเราที่เคยเป็นแนวรับเดิม ยี่สิบห้า บาทนะคะ มีแรงซื้อกลับ Next Station แนวต้านถัดไปก็คือด่านนี้แหละ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทนะคะ วิ่งขึ้นมา มีแรงซื้อกลับ วิ่งขึ้นไปอีก มีแรงซื้อกลับ ก่อนที่จะหลุดมาถึงโซนนี้นะคะ รอบนี้ก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าผ่านด่านนี้ขึ้นไปได้ รอลุ้นค่ะ จะวิ่งต่อได้หรือเปล่า หลายด่านมากๆนะคะ สำหรับ ที โอ พี ผ่านด่านนี้ไปได้เนี่ย ก็จะมาเจอด่านนี้แหละที่เคยเป็นแนวรับเดิม สี่สิบ สี่สิบสอง บาทนะคะ จะไปต่อมาถึง best case zone นี้หรือเปล่า เราให้ที่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ บาทก่อนแล้วกันนะคะ แต่ถ้ารอบนี้ไปไม่ไหวยังโดนเทอยู่เนี่ย เรายังมีแกลบให้ลงต่อถึง สิบสี่ สิบหก บาท โซนนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ รอลุ้นงบไตรมาสที่หนึ่งปีนี้ค่ะ ที แอล ไอ นะคะ พยายามจะวิ่งต่ออีกครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อวานนี้ก็บวกขึ้นมา วันนี้ก็ทะลุขึ้นมา สิบเอ็ด บาทได้แล้วนะคะ Next Station ยังให้ที่เดิม สิบสาม บาทโซนนี้เนาะ สำหรับหุ้นในกลุ่มประกันนะคะ Tisco ยังชะลอค่ะ ติดล้อก็เช่นกันนะคะ เอส ที จี ที ยังไม่หลุด เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ลงมานะคะ ยังอยู่โซนนี้อยู่ รอลุ้นจะลงมาต้นรอบ ห้าบาทแปดสิบ สตางค์อีกครั้งหนึ่งไหม ส่วนศุภาลัยค่ะ เอ็กซ์ เอ็ม จะขึ้น สิบเอ็ด มีนาราคาโดนเทนิดหน่อย แต่ก็ยังอยู่ในโซนแนวต้านที่ สิบเจ็ด บาท แนวรับเดิมด้วยนะคะ Next Station เล็กๆค่ะ แนวต้านถัดไป สิบแปด บาทโซนนี้ แล้วก็ด่านหินของเรา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บาท จะไปต่อได้หรือเปล่านะคะ สำหรับหุ้นในกลุ่มอสังหา แต่แสนสิริยังไม่แผ่วนะ ยังรักษาระดับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ได้อยู่ค่ะ แล้ววันนี้ที่บวกแรงก็คือ เอส ซี ซี ค่ะทุกคน คือให้เขาบวกบ้างเถอะ เพราะว่าเขาก็ลงมาทำนิวโลเรื่อยๆเลยนะ สังเกตดูสิ เนี่ยลงมาแตะนิวโลสุดๆ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทห้าสิบสอง วันติดอ่ะ แล้วค่อยก่อตัวขึ้นมาแตะแนวต้านเล็กๆ โซนนี้อยู่ ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ผ่านไปได้เนี่ยก็จะขยับมานิดหน่อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หลายด่านมากๆค่ะ แล้วก็จะมาเจอด่านนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิม หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทไปปลายถึง สองร้อย ต้นๆ เขาชะลอ สามสี่ วันก่อนที่เขาจะพุ่งมาต่อถึงโซนเนี้ย โซนเนี้ยแหละด่านวัดใจจะไปต่อได้หรือเปล่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับ เอส ซี ซี แต่เรายังมีแกลบให้ลงต่อถึง แปดสิบ บาทนะ แนวรับสำคัญ ส่วน เอส ซี บี ค่ะ ยังไม่หลุด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทลงมานะคะ สวัสด์บวกมานิดหน่อย อ่า อาร์ ซี แอล มาทดสอบระดับแนวต้านที่ ยี่สิบห้า บาทอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ Next Station แนวต้านถัดไปโซนนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทนะคะ จะไปต่อหรือเปล่า เพราะว่ารอบนี้ไม่ทำ New Low นะ ทำโลมาแค่ประมาณ ยี่สิบสอง บาท แล้วก็วิ่งต่อเลยนะ สำหรับหุ้นราวันนี้ยังชะลอ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทค่ะ จี ซี เนี่ยหลังจากที่โดนเทลงไป นี่ลงมาแตะถึงโซนนี้เนาะ ตอนนี้ก็บวกเขียวมาแตะแนวต้านที่ สิบห้า บาทอยู่เหมือนกันค่ะ ด่านหินหลายรอบมากๆ ถ้าจะไปต่อจะมาเจอด่านนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิม ยี่สิบสอง บาทค่ะ Next Station อีกครั้งหนึ่งค่ะ แนวรับเดิมเหมือนกัน สามสิบ สามสิบสอง บาท จะไปต่อได้หรือเปล่า Best Case ให้เท่านี้ก่อนละกัน ส่วนประมาณ สี่สิบ สี่สิบสอง บาทนะคะสำหรับ จี ซี ในรอบนี้ ส่วนสผค่ะ ยังชะลออยู่ยังไม่หลุดนะคะ ส่วนปตท เอ็กซ์ ดี จะขึ้นพรุ่งนี้นะคะ วันที่ หก สามสิบเอ็ด บาท รอลุ้นค่ะ จะหลุด สามสิบ บาทหรือเปล่าหลัง เอ็กซ์ ดี ขึ้นนะคะ โอ เอส พี บวกมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่โดนเทลงมาทำ นิวโลสุดๆเนาะ สิบสามบาทเก้าสิบ ตอนนี้แตะแนวต้านที่ สิบห้า บาทอยู่ Next Station แนวต้านถัดไปที่เคยเป็นแนวรับเดิม สิบแปดบาทแปดสิบ ถึง สิบเก้า บาทโซนนี้นะคะ วัดใจค่ะ จะไปต่อมาถึงโซนนี้หรือเปล่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บาทนะคะสำหรับ โอ เอส พี ในรอบนี้ ส่วน โอ อาร์ ถึงแม้ว่าจะบวกแต่ก็ยังอยู่กรอบล่างนะคะ Next Station แนวรับ Worst Case ก็คือโซน แปด บาทของเราเนาะ ส่วนมิ้นท์ค่ะ บวกขึ้นมาทีละนิดแล้วนะคะกำลังอยู่ในโซนแนวต้าน โซนประมาณ ยี่สิบแปด บาท โซนนี้อยู่ค่ะทุกคน นี่อดีตบอกอยู่แล้ว ถ้าไปต่อไม่ได้ ฉันจะลงมาย่อโซนนี้ก่อน ยี่สิบห้า บาท แล้วก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยี่สิบสอง บาท แต่ถ้าไปต่อเนี่ย Next Station แนวต้านถัดไป สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ Best Case สามสิบสาม บาท โซนนี้ในระยะสั้นเราให้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ ส่วนหุ้น เอ็ม เค วันนี้ก็บวกขึ้นมาเหมือนกันค่ะ แอล เอช ก็บวกมานิดหน่อยนะคะ เค ที ซี ยังอยู่ที่ ห้าสิบ บาทอยู่ รวมถึง เค ที บี ด้วย ยังเกาะอยู่โซนนี้นะคะ เค เค พี ก็เช่นกันค่ะ แนวต้านที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด บาท ยังไม่วิ่งนะคะ แล้วก็ เค ซี อี ค่ะ หลังจากที่โดนเทลงไปเยอะเนาะ นี่ลงมาทำนิวโลสุดๆ ยี่สิบแปด กุมภา สิบเจ็ด บาทค่ะ ตอนนี้มาเกาะอยู่ที่ สิบแปด บาท ไปปลายอยู่ Next Station แนวต้านถัดมาก็คือโซนประมาณ ยี่สิบสอง บาท โซนนี้จะวิ่งต่อได้หรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งไหมนะคะสำหรับ เค ซี อี แล้วก็ K-Bank ค่ะ ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทอยู่ เรายินดีมากๆนะ ถ้ารอบนี้หุ้นแบงก์อ่ะจะหลุดมาแตะโซนเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วก็โซนลำไยโซน sideway ของเรา หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ายังไม่ไปต่อถ้าไม่ผ่านด่าน หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทขึ้นไปได้นะคะ เจ เอ็ม ที ก็บวกมาพร้อมกับตลาดเหมือนกันค่ะ รวมถึง เจ มาร์ท ด้วย แล้วก็ Home Pro ค่ะ บวกมานิดหน่อย ฮาน่าก็เช่นกันค่ะทุกคน หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยกระโดดร่มลงมาแล้วก็ชะลออยู่โซน สิบห้าบาทเก้าสิบ ถึง สิบหก บาทต้นๆ ตอนนี้ก็ยังชะลออยู่นะ ถึงแม้ว่าจะบวกเขียวขึ้นมาก็ตาม ฉะนั้น next station แนวต้านถัดไปก็คือโซนที่เขากระโดดร่มลงมานี่แหละ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บาทโซนนี้นะคะสำหรับ ฮาน่าจะไปต่อหรือเปล่าเนาะ ส่วนกราฟค่ะ บวกขึ้นมาได้นิดหน่อย แต่ก็ยังมาไม่ถึงหลายด่านมากๆนะคะ ที่จะวิ่งต่อสำหรับกราฟนี่แหละค่ะ next station แนวต้านถัดไป ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ best case ที่เดิมจะทำ new high ไหม จะย่อรอบนี้เพื่อทำ new high หรือเปล่านะคะ best case เนี่ยในภาพรวมระยะยาวที่ แปดสิบ บาทนะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวก็ลงมาโซนนี้ค่ะ แนวรับสำคัญ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า บาท หลุดมาเมื่อไหร่ให้ที่เดิม สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทนะคะสำหรับกราฟ ส่วน จี พี เอส ซี แตะแนวต้านที่ สามสิบ บาทได้แล้วค่ะ วันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ รอบที่สองค่ะทุกคน next station แนวต้านถัดไปที่เคยเป็นแนวรับเดิม โซนประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาท โซนนี้วัดใจมาถึงโซนนี้ค่ะ จะไปต่อได้ไหม ห้าสิบ บาทต้นๆนะคะสำหรับ จี พี เอส ซี ส่วน EGCO ค่ะ หลังจากที่ประกาศงบออกมานะคะ รายได้ก็ลดลงค่ะ ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็ net profit พลิกจากขาดทุนปี สองสาม แปดพันสามร้อย ล้าน มาเป็นกำไรได้นะคะ ห้าพันสี่ร้อย ล้านค่ะ เอ็กซ์ ดี ก็จะขึ้น สิบสาม มีนาอยู่ที่ สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ ราคาก็หลุดทะลุทะลวงเหมือนกันค่ะ เมื่อวานนี้อยู่ที่ เก้าสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ ถือว่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะ เท่ากันเลยนะคะ ทีนี้ก็รอลุ้นค่ะ จะหลุดไหมมาแตะที่ แปดสิบ บาทแนวรับโซนนี้หรือเปล่า แต่ถ้าไปต่อก็จะเป็นโซนนี้มาแตะแนวต้านที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยสิบ บาทโซนนี้ก่อน เพื่อขยับมาแตะโซนนี้เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ best case ให้เท่านี้ก่อนละกัน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทในระยะสั้นนะคะสำหรับ เอโก้ ค่ะ ส่วน Delta บวกสวนมา ห้า บาทค่ะ วันนี้ยังไม่หลุดมาถึง หกสิบ บาทต้นๆนะคะ แต่ก็ไม่แน่ค่ะ หลังจากที่ลงมาแบบทะลุทะลวงเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ตอนวิ่งวิ่งแรง ตอนลงก็ลงแรงนะคะ ฉะนั้นสายเก็งกำไร เจอกำไรทิพย์ทยอย take profit กำไรจริงออกมาจะรู้สึกสบายใจกว่าค่ะ แล้วก็ ซี พี เอฟ ค่ะทุกคน บวกขึ้นมาทดสอบระดับแนวต้านโซนนี้อีกครั้งหนึ่งและด่านหินค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทโซนนี้แหละค่ะ โซนวัดใจจะมาถึง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทโซนนี้อีกครั้งหนึ่งไหม ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นลงมาทำ new low สุดๆที่ สิบเจ็ด บาทเนาะ แล้วก็วิ่งขึ้นมารอบนี้ไม่ทำ new low ค่ะ รอลุ้นยก high ขึ้นนะคะ ถ้าจะไปต่อ แล้วก็ ซี พี โอ ยังชะลอนะคะ วันนี้ คอมเซเว่น ก็บวกมาพร้อมกับตลาดเช่นเดียวกันค่ะ เซนเทลบวกมาอีกแล้วค่ะทุกคนดีใจกับหลายๆคนด้วยนะคะ ที่ทำการบ้านมาจนถึงลงมาทำ low สุดๆอยู่ที่ ยี่สิบหก บาท แล้วมีแรงซื้อกลับสำหรับเราถ้าเราเข้าได้ในโซนเนี้ยแล้ววิ่งขึ้นมาขนาดนี้ สายเก็งกำไรอย่างเราไม่รอช้าค่ะ เจอกำไรทิพย์ทยอย take profit กำไรจริงออกมา จะรู้สึกสบายใจมากๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะแต่ถ้าผ่านไปได้ next station แนวต้านก็คือ สามสิบแปด บาท Best case ให้เท่านี้ก่อนละกัน โซนประมาณ สี่สิบ สี่สิบสอง บาทนะคะสำหรับ Centel ถ้าจะไปต่อเนาะ ส่วน ซี บี จี ค่ะ เอ็กซ์ ดี ก็ขึ้นรอพรุ่งนี้แล้ว หกสิบหก บาทค่ะ ลุ้นจะหลุดมาเกาะอยู่ที่ หกสิบ บาทต้นๆไหม วันนี้ บี แอล เอ โดนเทนิดหน่อยนะคะ รวมถึง บี เอช ด้วยเนาะ เมื่อวานนี้บวกไป โดนเทเป็นเรื่องปกติหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลยังไม่วิ่งค่ะ รวมถึง บี บี แอล นะคะ ยังไม่หลุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทลงมาค่ะทุกคน เรารออยู่นะ เมื่อไหร่จะหลุดลงมารับเราโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะไปต่อได้หรือเปล่า ลุ้นวันต่อวันนะคะ แล้วก็ เอ พี ค่ะ วันนี้โดนเทนิดหน่อยเนาะ เอ โอ ที หลังจากเมื่อวานเนี่ยหลุดมาแตะที่ สามสิบเก้า บาท วันนี้มีแรงซื้อกลับนิดนึงนะคะ Next Station ต้องผ่าน สี่สิบสี่ บาทขึ้นมาแตะโซนนี้ วัดใจอีกครั้งหนึ่ง ห้าสิบห้า บาทค่ะ จะไปต่อมาถึงโซน หกสิบสี่ บาทอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะคะสำหรับ เอ โอ ที เนาะ ส่วนอมตะค่ะยังไม่วิ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะบวกเขียวรวมถึง อีออน ด้วย บวกเขียวมานิดหน่อยหลังจากเมื่อวานนี้ลงมาแตะ หนึ่งร้อยสาม บาท เป็นเรื่องปกตินะคะ เกาะอยู่โซนแนวรับเดิมโซนนี้อยู่ยังไม่วิ่งค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Advance นะคะ เมื่อวานนี้โดนเทไปวันนี้บวกเขียวมานิดหน่อย แต่ในความบวกเขียวแล้วก็โดนเทเนี่ยยังไม่หลุดแนวรับโซนนี้นะ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ยังอยู่ในโซนกรอบบนอยู่ ถ้าจะย่อเพื่อไปต่อเนี่ยมาเจอด่านนี้ก่อน สองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สามร้อย นะคะ next station ก็คือ สามร้อยยี่สิบ บาทโซนนี้ถ้าจะทำ new high แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวรอลุ้นค่ะ จะหลุด สองร้อยเจ็ดสิบ มาทดสอบระดับแนวรับโซนนี้หรือเปล่า สองร้อยสามสิบ นะคะสำหรับ Advance ในรอบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ตหนึ่งร้อย แล้วก็ ดี อาร์ กันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นเช่นไร เซ็ตเราจะบวกไปแตะแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดได้หรือเปล่าในรอบนี้นะคะ
สำหรับวันนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ